สวัสดีครับมาสรุปผลฟุตบอล คืนวันเสาร์ที่ 17 กันยายน 2565 กันนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งกัน 3 คู่ 3 สนาม คู่แรกวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-3 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เสมอกับบอร์นมัธ 1-1 สเปอร์ฟอร์มโหดเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 6-2 มาที่ผล ตารางคะแนนกันบ้างนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 1 แข่ง 7 นัดมี 17 คะแนนอันดับที่ 12 สเปอร์แข่ง 7 นัดมี 17 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 3 อาร์เซนอลแข่ง 6 นัดมี 15 คะแนนอันดับที่ 4 ไบรตันแข่ง 6 นัดมี 13 คะแนน ไปดูโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับอันดับที่ 18 เวสต์แฮมแข่ง 6 นัดมี 4 คะแนนอันดับที่ 19 นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง 7 นัดมี 4 คะแนนอันดับปูไว้เลสเตอร์ซิตี้แข่ง 7 นัดมี 1 คะแนน ไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะ ชาลเก้ 04 1-0 เอาบวกเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นมิวนิค 1-0 เลเวอร์คูเซ่นชนะกับเวเดอร์เสมอเวเดอร์เบเมน 1-1 สตุตการ์ดแพ้ให้กับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต 1-3 กลัดบักชนะ อาร์บีไลซิก 3-0 นี่คือผลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ไปที่อันดับคะแนนนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันดับที่ 1 แข่ง 7 นัดมี 15 คะแนนอันดับที่ 2 ยูเนียนเบอร์ลินแข่ง 6 นัดมี 14 คะแนน อันดับที่ 3 ไฟบวกแข่ง 6 นัดมี 13 คะแนนบาเยิร์นมิวนิกอยู่อันดับที่ 4 แข่ง 7 นัดมี 12 คะแนนฮอฟเฟนไฮม์ แข่ง 6 นัดมี 12 คะแนน ไปดูโทนท้ายตารางกันบ้างนะครับอันดับที่ 15 เลเวอร์คูเซ่นแข่ง 7 นัดมี 5 คะแนนอันดับที่ 16 สตุตการ์ดแข่ง 7 นัดมี 5 คะแนนอันดับที่ 17 โวล์ฟบวกแข่ง 6 นัด มี 5 คะแนนส่วนโบคุ้มแข่ง 6 นัดยังไม่มีคะแนน ข้ามฟากไปที่ฝั่งอิตาลีกันบ้างนะครับผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีค่ำคืนที่ผ่านมาโบโลญญาเปิดบ้านแพ้ให้กับเอมโปลี 0-1 สเปเชียชนะซามโดเรีย 2-1 โตริโนแพ้ให้กับซัสซูโอโล 0-1 อันดับคะแนนกัลโช่เซเรียอานะครับ อันดับที่ 1 นาโปลีแข่ง 6 นัดมี 14 คะแนน อันดับที่ 2 อาตาลันตาแข่ง 6 นัดมี 14 คะแนน อันดับที่ 3 เอซีมิลานแข่ง 6 นัดมี 14 คะแนนเท่ากัน โซนท้ายตารางนะครับ เครโมเนเซ่แข่ง 6 นัดมี 2 คะแนน ซามโดเรียแข่ง 7 นัด มี 2 คะแนน อันดับที่ 20 สโมสรฟุตบอลมอนซาแข่ง 6 นัดมี 1 คะแนน ไปที่ลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับ มายอร์กาเปิดบ้านชนะอัลเมเรีย 1-0 บาร์เซโลนาชนะ เอลเช่ 3-0 บาเลนเซียชนะเบลเซลตาบีโก้ 3-0 แอตเลติกบิลเบาชนะราโยบาเยกาโน 3-2 มาดูตารางคะแนน ลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับ บาร์เซโลนาอันดับที่ 1 แข่ง 6 นัดมี 16 คะแนน อันดับที่ 2 เรอัลมาดริดแข่ง 5 นัดมี 15 คะแนน อันดับที่ 3 แอตเลติโกมาดริดนะครับแข่ง 6 นัดมี 13 คะแนน อันดับที่ 4 ลีนเบติสแข่ง 5 นัดมี 12 คะแนน ไปดูโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ อันดับที่ 17 เคตาเฟ่แข่ง 5 นัดมี 4 คะแนน อันดับที่ 18 บายาโดลิดแข่ง 6 นัดมี 4 คะแนน อันดับที่ 19 คาดิสแข่ง 6 นัดมี 3 คะแนน อันดับที่ 20 เอลเช่แข่ง 6 นัดมี 1 คะแนน ข้ามมาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ มงเปลิเย่ชนะสตาร์โบก 2-1 ลีนชนะตูลูส 2-1 มาที่อันดับคะแนนกันบ้างนะครับ เปแอสเช แข่ง 7 นัดมี 19 คะแนน อันดับที่ 2 โอลิมปิกมาร์เซยแข่ง 7 นัดมี 19 คะแนน อันดับที่ 3 ลอริยองแข่ง 8 นัดมี 19 คะแนน อันดับที่ 4 ลองแข่ง 7 นัดมี 17 คะแนน ไปดูโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ อันดับที่ 18 แบรดแข่ง 7 นัดมี 5 คะแนน อันดับที่ 19 อองเช่แข่ง 7 นัดมี 5 คะแนน อันดับที่ 20 อาชักซิโอแข่ง 7 นัดมี 1 คะแนน ข้ามมาที่ฝั่งเอเชียกันบ้างนะครับ ผลเจลีกญี่ปุ่น จูริโบอิวาตะเสมอกับเชเรโซโอซาก้าไป 2-2 คาชิวะเรโซเสมอคาวาซากิฟอนตาเล่ 1-1 นาโกย่าแคมปัส เสมอกับ ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา 0-0 โชนัน เบนมาเล่เสมอกับอุราวะเรด 0-0 อาวิสป้าฟูกุโอกะ ชนะ ชิมิสุเอสพัน 3-2 มาที่ตารางคะแนนกันบ้างนะครับโยโกอาม่าแข่ง 28 นัดมี 58 คะแนน คาวาซากิฟรอนตาเล่แข่ง 29 นัดมี 54 คะแนน ซานเฟรเซ่แข่ง 30 นัดมี 51 คะแนน มาที่โซนท้ายตารางกันบ้างนะครับกัมบะโอซาก้าอันดับที่ 16 แข่ง 29 นัดมี 29 คะแนน วิทเซลโคบะแข่ง 28 นัดมี 28 คะแนน แล้วก็จีวิโรอิวาตะแข่ง 29 นัดมี 24 คะแนน ข้ามมาที่ฝั่งฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ ผลบอลรีโวไทยลีก นครราชสีมา FC เสมอกับ ลำพูนวอริเออร์ 2-2 โปลิศเทโรเปิดบ้านไปให้กับบุรีรัมย์ FC บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 1-4 เมืองทองยูไนเต็ดแพ้ให้กับชลบุรี FC 1-5 มาดูตารางคะแนนกันบ้างนะครับชลบุรี FC อยู่อันดับที่ 1 แข่ง 6 นัดมี 15 คะแนน อันดับที่ 2 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง 6 นัดมี 14 คะแนน อันดับที่ 3 แบงคอกยูไนเต็ดแข่ง 5 นัดมี 13 คะแนน อันดับที่ 4 เชียงรายแข่ง 6 นัด มี 13 คะแนน อันดับที่ 5 ราชบุรี FC แข่ง 5 นัดมี 13 คะแนนเท่ากันนะครับ ไปดูโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ อันดับที่ 14 สุโขทัย FC แข่ง 5 นัดมี 2 คะแนน อันดับที่ 15 BC เทโรแข่ง 4 นัดมีอยู่ 1 คะแนน อันดับที่ 16 หนองบัวพิษแข่ง 5 นัด ยังไม่มีคะแนน ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวชลคนเขมราฐด้วยนะครับ สวัสดีครับ